ตอนนี้ก็อยู่กันที่ดีแคทลอนบางใหญ่นะครับ ก็ พาเพื่อนๆมาดู อุปกรณ์แคมป์มาอัปเดตนะว่า ดีแคทล่อนบางใหญ่มีอะไร เดี๋ยวนี้ ถ้าเป็นตรง อุปกรณ์เต็นท์นะเขาจะมีน้อยลงนะ เพราะว่าเต็นท์ส่วนใหญ่มันจะถูกออกไปกางข้างนอกซะหมด เพราะว่าที่มันไม่พอนะ เดี๋ยวไปพาไปดูราคาเต็นท์กันคร่าวๆ วันนี้ไม่ได้เตรียมอะไรมาเลย ไม่ได้เตรียมขา ไม่ได้เตรียมกิมบอล ไม่ได้เตรียมไมค์ด้วย ดูราคานะ เต็นท์ที่ดีแคทลอนก็เริ่มตั้งแต่ 1,200 บาทนี่ไง ก็ 1,200 ให้ดู ราคาก็มีตั้งแต่ 1,200 2,500 1,600 2,100 นะ แล้วก็ 1,700 2,300 2,400 ราคา 2,600 1,200 นี่คือราคาที่น่าจะลดราคานะ สินค้าล็อตสุดท้ายจาก 3,400 นะ เหลือ 1,250 ขนาด ตัวนี้เป็นเต็นท์สปริง นี่ครับ เต็นท์สปริง แล้วก็ นอนได้3คน นอนได้3คนนะ จากราคา 3,400 นะ เหลือ 1,250 เต็นท์สปริง นอนได้3คนก็ กว้างอยู่ที่ 2 เมตร 10 นะ แล้วก็ลึกไปเมตร 80 ถ้าเป็นตัวสปริงตัวนี้ก็จะตัวใหญ่หน่อย จาก 5,300 ก็เหลือ 4,000 อันนี้จะเป็น สินค้าที่ น่าจะลดราคานะ ตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะ จาก 3,000 3,000 หรือ 2,500 นะ ก็จะเป็นล็อตสุดท้าย ตัวนี้MH 100 ตัวนี้นอนได้2คน ก็ ตัวนี้ 3,900 หลักๆราคาเต็นท์ก็จะอยู่ ประมาณนี้นะ มาเทียบไปที่ตัวใหญ่ ตัวใหญ่จะเป็นตัว อาพินัสตัวนี้อาพินัส 4.1 นะ อาพินัส 4.1 จาก 6,000 เหลือ 4,500 แล้วก็อาพินัส 4.2 ตัวนี้ก็เหลือ 5,900 ตัวนี้อยู่ 6,500 อ่ะ ตัวนี้อาพินัส 4.1 Face and Back ตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งนะที่ ดีนะ น่าใช้ตัวนี้ ราคา 6,500 ตัวนี้ราคายังเต็มอยู่นะ นี่แล้วก็เป็น ครัวซองนะ เป็น 4.2 นะ Face and Back ถ้าธรรมดาจะอยู่ที่ 5,900 นะ ธรรมดาตัวนี้ 5,900 แล้วก็ ตัวนี้ Face and Back จะอยู่ที่ 7,500 ถ้าเป็นรุ่นใหม่ก็จะเป็นแบบ สีจะเป็นสีออก ครีมครีม เดินไปดูเต็นท์กัน สำหรับใครที่อยากได้เต็นท์ใช่ไหม สวัสดีหนึ่งคนดูครับ เต็นท์อันนี้เป็น เริ่มต้น ตัวเริ่มต้นเนี่ย ดีแคทล่อน 1,600 บาทมีนะ ตัวนี้ขนาดอยู่ที่2 เมตร 10 คูณเมตร 95 ภายในก็ ผมว่าก็ได้นะสำหรับคนที่กำลังจะเข้าวงการนอนเต็นท์พื้นนะ ไม่อยาก เริ่มต้นที่แพงๆนะ แล้วก็มีการรับประกันแบบครบๆนะ ยังเป็นการรับประกันเดิมๆอยู่ก็คือ 2 ปี รับประกัน 2 ปี ตัวนี้ผมว่าถูกนะ 1,600 แล้วก็มาอีกตัวหนึ่งก็จะเป็น ตัวนี้ 3,900 ตัวนี้ยังเป็น น่าจะนอน คนเดียวกำลังดี แต่ตัวนี้เป็น Face and Back Face and Back คือข้างในนี่เขาจะเคลือบอย่างนี้ มันก็เลยเวลาปิด มุ้งหมดอ่ะ มันจะ แสงมันจะไม่ลอดเข้าไปเลยนะ ทำให้นอนแล้วเนี่ยสำหรับใครที่แพ้แสงนะ ชอบนอนตื่นสายๆอะตัว Face and Back เนี่ย ดี ตัวต่อมา ตัวนี้ ราคาอยู่ที่ 2,300 2,300 ก็จะเป็นตัวนี้ นี่เห็นไหม ข้างในดูดิ ข้างในมันมืดมากเลย ข้างในมันก็มืดดีนะ 2,300 ใครที่เป็นมือใหม่นะ เริ่มต้นก็ ราคา 1,000 ถึง 2,000 เนี่ย เราได้ประกัน 2 ปีนะ ผมว่า หายห่วงนะ ประกัน 2 ปีนี่คือเป็นประกันเปลี่ยนตัวใหม่นะ ไม่ใช่ประกันซ่อมนะ ข้างใน ก็ จะมี หน้าต่างตรงนี้ มีหน้าต่างมุมนี้ 2 มุม ประมาณนี้ นะ 2 มุม แล้วก็ ตรงหัวเหรอ ดูตรงหัวก่อน ตรงหัวมีไหม ตรงหัวไม่มีนะ ตรงหัวไม่มี ตัวนี้ 2,300 นี่ แล้วก็มาอีกตัวหนึ่งนะ ตัวนี้ 2,400 ตัวนี้ส่วนตัวก็ถือว่าชอบนะ เหมาะสำหรับ ประเทศไทยอ่ะ เหมาะสำหรับเต็นท์หน้าร้อน เพราะว่า เดี๋ยวให้ดู แต่จริงตัวนี้ก็เป็นโมเดลน่าจะตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะ ตัวเนี้ย 50% จะเป็นมุ้ง เห็นนะ เป็นมุ้งโดยรอบเลย แล้วก็ สามารถ ถ้าเราไม่กางตัว flysheet ตัวบนนี้ใช่ไหม เราก็ทำเป็น เต็นท์มุงได้ เอาไว้นั่งเล่นข้างในนะ แล้วก็ประตูเนี่ย เห็นดิ ประตูกว้างมาก ประตูมีอยู่2ฝั่งนะ ก็คือฝั่งนี้ ฝั่งนี้ แล้วก็ฝั่งนี้ เนี่ยประตูกว้างมาก ไม่มีหน้าต่างนะ ไม่มีหน้าต่าง แต่ว่า ตัว เต็นท์ inner ข้างในเนี่ยก็เป็นมุ้งอ่ะ อย่างน้อยลมเนี่ยมันระบาย ดีอยู่แล้วอ่ะนะ คือแบบ กางเต็นท์หน้าร้อนอันเนี้ยดี ใช้พัดลมนะ แต่ใครที่เป็นใช้แอร์ก็ ใช้ไม่ได้หรอก เพราะว่า มันไม่มี ที่เก็บกักความเย็นเลย แต่ว่าหน้าร้อนดี แต่หน้าฝนไม่รู้ ใครเคยใช้เต็นท์ตรงนี้หน้าฝนบ้าง คอมเมนต์มาหน่อยว่ามัน กันฝนได้ไหม ฝนเวลาฝนมันสาดนะ เนี่ย เพราะว่าตัว flysheet มันสั้นนะ ไม่รู้ว่าฝนสาดแล้วมันจะเป็นยังไง ใครเคยใช้คอมเมนต์กันหน่อย อีกตัวหนึ่งก็ เป็น ตัวนี้ 4,500 ตัวนี้ 4,500 ทุกคน ทรงก็ ประมาณนี้อ่ะ สายมอไซค์นะ ก็น่าจะชอบอยู่นะ ที่นี่แต่ก่อนนะ โซนที่เป็นเต็นท์นะเขาใหญ่มากเลย แต่ว่าตอนนี้เขาขยับให้เล็กลง เขาเอาเต็นท์ออกไปวางโชว์ข้างนอก ให้ดูตรงไหนดีรถเข็น ราคาก็ยังไม่ค่อยมีอะไรลดเท่าไหร่นะ รถเข็นราคาอยู่ที่ 4,000 นะ รถเข็นล้อโตนะ 4,000 4,000 ประกัน2 ปีก็ สวยอยู่นะ ถือว่าเป็นพ็อป โต๊ะ 1,800 นะ นี่เคชัวเคชัวนะ ตัวนี้ของเคชัว 1,800 ขา น่าจะปรับขึ้นลงได้ ต่อมาตัวนี้ใหญ่มากเลย โต๊ะเหมือนกัน ตัวนี้ 2,700 ตัวนี้ใหญ่เลยอะ ดูดิ 2,700 แล้วก็ตัวเล็กโต๊ะพับ ตัวเตี้ยน ตัวนี้อยู่600 บาท น้ำหนักก็ ไม่หนักนะ เป็นอลูมิเนียม อึ๊บ แป๊บหนึ่ง นี่เป็นอลูมิเนียม ตัวข้างล่างนี่ 1,200 ของเคชัวนะ ดีตรงที่ว่าเขามีประกันนะ ประกันเนี่ย2 ปีเต็มนะ ทุกคนแล้วก็ เขาไม่มีซ่อมนะ ถ้าใน2 ปีเนี่ยใช้แล้วมีปัญหานะ เสียหรือนิดๆหน่อยนะเขาจับเปลี่ยนตัวใหม่เลย ถือว่าใครที่ชอบซื้อประกันผมว่า เคชัวเนี่ยหรือดีแคทลอนเนี่ยถือว่าคุ้มอ่ะ ราคาก็ บางอย่างถือว่าไม่แพงนะ ถ้าเทียบกับการประกันแล้วนะ ตัวนี้อยู่ที่ 1,300 ตัวนี้ขนาดอยู่ที่ 1.20 มคูณ60ก็ถือว่า แข็งแรงอยู่นะ ตัวนี้แข็งแรงอยู่ 1,300 ไม่แพง ส่วนอันนี้เป็นอะไรจะเรียกว่าอะไรดีวะ ตัวนี้เป็น เปลตัวนี้ ราคาอะไร จะแบกไปยังไงวะ เวลาไปกางเต็นท์เนี่ย ไม่มีราคาบอก มันใหญ่นะ มันจะไปยังไงวะเนี่ย เอาเป็นว่ามันมีเปลแล้วกัน เนี่ย แล้วมันก็มี เสาแบบเนี้ย เนี่ยดูดิ อันนี้เขาก็มีนะ โซนนี้ก็จะเป็นพวก เบาะรองนอนนะ ก็ ยังไม่ลดราคานะ ตอนแรกคิดว่าลดราคา ก็ยังไม่ลด ราคาก็ยังเป็นราคาเต็ม แต่ใครที่ ไม่เคยนอนพวก เบาะลมนะ แนะนำอย่าเพิ่งซื้อแพง เพราะหลายๆคนเนี่ยซื้อแพงนะ แต่ก่อนเราก็ใช้เบาะลมเหมือนกัน แล้วก็พอใช้เบาะลมเนี่ย พอเบาะมันมีความสูงใช่ป่ะ พอเวลานอนสองคนน่ะ มันจะเกิดการยวบยาบ เมื่ออีกคนนึงขยับใช่ไหม อีกคนนึงก็คือ จะรู้สึกตัวได้เลย เนี่ย ข้อเสียของเบาะลมนะ แต่ถ้าใครชอบเนี่ยแนะนำให้ซื้อเบาะลมที่แบบบางๆอ่ะ นี่ดีกว่า ให้ดูตรงนี้ เขามีโชว์ไว้อยู่ อันนี้ก็เบาะลมนะ เบาะลมเนี่ย ถ้าเอาจริงๆเลยนะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 3,000 เบาะลมนอนคนเดียวอ่ะ ถือว่าดีนะ สบาย มันกางง่ายด้วย แล้วก็ไม่ เขาเรียกอะไรนะ มันไม่เป็นคลื่นอะนะ เวลานอนอ่ะ เวลาอีกคนนึงขยับตัวนะ อีกคนนึงจะรู้สึกได้เลย ด้วยความที่ข้างในมันเป็นลม นี่ครับ ก็มีให้เลือกหลากหลายนะ มีตั้งแต่พองลมอัตโนมัติก็มี แล้วก็มีเบาะใหญ่ เบาะแบบเนี้ย อย่างนี้เลยนะ มีลม เวลานอนก็อีกคนนึงจะรู้สึกตัวเวลาขยับ นี่นะ ก็เป็นโซนเบาะลมก็มีราคาเท่าไหร่บ้าง 2,200 ตัวนี้อยู่ที่ 1,600 แล้วก็ 1,200 นะ ตรงนี้ก็คือเป็นสินค้าตัวโชว์นะ ลองมานอนกันได้ ตอนนี้ก็อยู่ที่ ดีแคทล่อนบางใหญ่ทุกคน พอดีมาบางบัวทองก็เลย แวะหน่อยดูว่าเขามีอะไรอัปเดต ก็อันนี้เป็นแก้วน้ำ ที่เห็นเลยนะ อัปเดตนะ คือเป็นเก้าอี้เก้าอี้เยอะมาก วันนี้อาจจะดูกุกกัก ไม่ได้เอาไม้กันสั่นมา ไม่ได้เอากิมบอลมาด้วย ไม้ก็ไม่ได้เอามา อ่ะ นี่ก็ใช้กล้องจาก โทรศัพท์เนาะ Realme 11 Pro เขาออก 12 Pro ละ ไอ้เราแม่งเพิ่งไปซื้อ 11 Pro มาใช้ อ่ะ เก้าอี้แบบ พกพาเลยอ่ะ เป็นเก้าอี้แบบ3ขานะ ตัวนี้เหมาะสำหรับคนที่แบบ ง่ายๆนะ พกติดรถเอาไว้แบบ ใช้งานแบบง่ายๆอ่ะ ผมยังชอบเลยนะ ตัวนี้ ตัวนี้ นี่ แล้วก็เป็นเก้าอี้ แบบ พับขา ธรรมดา ตัวนี้เป็น ที่ล็อกแก้วน้ำ อ่ะตัวนี้ให้ดูเมื่อกี้นะ ตัวละ200 บาท อุ๊บ นี่นะตัวนี้นะนี่200 200ถือว่าก็ราคาได้อยู่นะ ซื้อแบบ เก็บติดรถเอาไว้นะ200แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแบบนี้240นี่แล้วก็จะขยับราคานะเอาง่ายถูกสุด200อ่ะ200 บาทมาดีแคทลอน ซื้อของได้ตัวนี้500แล้วก็450นี่แล้วก็ตัวนี้ก็จะมาขยับราคามา600นะ600ก็ จะมีเขาเรียกว่าที่วางแก้ว มี2สีนะ สีเขียวนี่ตัวนี้เป็นสีเขียวแล้วก็สีครีม นี่ครับก็ตัวนี้800 800 800แล้วก็สีตัวนี้นะตัวนี้รุ่นนี้น่าจะเป็นรุ่นที่มาใหม่นะ1,300สวยนะตัวนี้ก็ดูเหมือนดูน่าสบายอ่ะ1,300นี่สีนี้โคตรโดน ชอบมากสีน้ำตาล แคมปิ้งนะมันต้องแบบสีโทนแบบน้ำตาลโทนเขียวนะตัวนี้1,300ตัวนี้ชอบเลยอ่ะ มันมีให้เลือก2สีนะเป็นสีน้ำตาลแล้วก็ สีนี้2สี สวยนะตัวนี้ชอบ แล้วก็เป็นเก้าอี้ตัวนี้คือใช้มาแล้วตัวนี้ก็ทุกวันนี้ก็ยังใช้อยู่นะเรียกมันว่าเก้าอี้เจ้าคุณปู่นะตัวนี้ ตั้งแต่ โทนสีตัวแรกอ่ะเขาจะเป็นสีออก ครีมครีมนะ โทนสีตัวแรกจะเป็นสีครีมแล้วก็มาเป็นสี limited ขึ้นมาจะเป็นสีน้ำเงิน แล้วก็ ล่าสุดจะเป็น โทนออก จะว่าเป็นโทนสีอะไรดี ฟ้าเขียวเขียวเขียวหม่นหม่น นี่เขากางโชว์ไว้อยู่ ก็คือตัวนี้ นะ แล้วก็มีที่วางขา นี่ตัวนี้ที่บอก1,300แต่ว่า ปรับไม่ได้นะตัวนี้ปรับไม่ได้แต่ถ้าเป็นตัวเนี้ยมันจะปรับนอนได้ ปรับนอนได้เลย3ระดับแต่ตัวนี้ปรับไม่ได้ ก็มี วางโชว์อยู่นะทุกคน แล้วก็มีที่วางขาอยากได้มาก แต่ไม่มีตังค์ ไปต่อ ช่วงนี้งานก็ไม่ค่อยจะมี อ่ะมาดู นี่อ๋อเมื่อกี้ที่พาไปดูโต๊ะแล้วนี่ก็เป็นแค่สต็อกเฉยๆ เป็นสต็อกที่เขาแขวน ส่วน พวกที่เป็น ตรงนี้เป็นโซนสต็อกทั้งหมด เป็นสต็อกเก็บของ เต็นท์เนี่ยถ้าเป็นตัวใหญ่เขาจะกางโชว์ข้างนอกใครที่มาบางใหญ่มาดูได้ บางใหญ่ก็อยู่ตรง เยื้องๆกับเซ็นทรัลเวสเกตนะ ตัวนี้ก็เป็น อภินัท 4.1 ตัวเนี้ยเมื่อก่อนเคยใช้นะที่บอกชอบตรงที่ว่ามันแบ่งห้องนอนเนี่ยห้องนอนมันอยู่ข้างในใช่ไหมข้างนอกก็ทำเป็นห้องนั่งเล่นห้องกินข้าวได้ ถือว่าใช้ประโยชน์ได้นะแต่ว่าตัวเนี้ย หน้าต่างมันน้อย ตัวนี้นะหน้าต่างมันน้อยเวลานอนเนี่ยถ้าไม่ใช่หน้าฝนหรือหน้าหนาวนะ ร้อน มันจะอบๆหน่อย ก็ราคา ยังเป็นราคาเต็มอยู่นะ 6,500 7,000 แต่มีตัวนี้แหละที่ลดราคานะสินค้าล็อตสุดท้าย น่าจะไม่ได้นำเข้ามาแล้ว จาก 5,300 เหลือ 4,000 ตัวนี้เป็นเต็นท์สปริง ก็ ถือว่ากางเร็วนะ แต่ก็เก็บยาก ต้องฝึกอะเอาง่ายๆว่าควรจะเก็บเต็นท์แบบนี้ควรใช้เต็นท์แบบนี้ได้ต้องฝึกอะ ไม่ใช่ว่ากางอะมันกางง่ายแต่ไอ้เก็บเนี่ยมันต้องฝึก ถึงจะเก็บได้ นี่นะ คร่าวๆก็ที่ ดีแคทล่อนบางใหญ่ตอนนี้มันโซนที่เป็นอุปกรณ์แคมป์อะมันก็จะเล็กลงนะทุกคนใครมาก็ ประมาณนี้ มีโชว์ข้างนอกไว้นะ ข้างนอก เขาก็ จะเป็นโชว์เต็นท์อยู่ข้างนอก ไอ้ของที่ ลดราคานะก็มีอยู่ส่วนใหญ่จะเป็นพวก รองเท้าเนี่ยลดราคาเยอะ แต่ก็หมดแล้วหมดเลย ตรงเนี้ย เขียนว่าสินค้าล็อตสุดท้าย หมดแล้วหมดเลย กระบอกน้ำเหลือใบละ50 บาท เหลือใบละ50 บาท หมดแล้วหมดเลย ถุงมือก็ ถุงมือถุงเท้า50 บาทใช่ไหม75 บาท จาก150เหลือ75 บาท ดีแคทล่อน หมดเลย ตรงนี้ก็เป็นถุงนอน มีถุงนอนลดราคาด้วย ถุงนอนราคาเท่าไหร่ ถุงนอนอยู่จาก 2,400 เหลือ 700 ถุงนอน นี่นะทุกคนรองเท้า นะ สตั๊ด 1,000 2,000 เหลือ 1,000 รองเท้าลดเยอะนะแต่ก็ หมดแล้วหมดเลย
บ้านบางใหญ่ขอแจ้งให้ทราบ
ตัวนี้
ร้านเราเป็นร้านที่จำหน่ายสินค้าให้กับสมาชิกเท่านั้นเพื่อให้ลูกค้าทุกท่านมั่นใจว่าท่านจะได้รับบริการด้านการ
2,000 ก็ ประมาณนี้
ค้าโดยไม่มีใบเสร็จ หากลูกค้า
จะพาไปดูเต็นท์ข้างนอก
เป็นสมาชิกกับเราลูกค้าสามารถสมัครสมาชิกได้เลยโดยใช้เพียงอีเมลในการสมัครที่เคาน์เตอร์แคชเชียร์เคาน์เตอร์สมาชิกหรือสอบถามกับพนักงานของเราได้เลยนะคะ
โอ้โหออกมาข้างนอกร้อนวูบเลยนี่ข้างนอกไอ้พวกเต็นท์ตัวใหญ่อะมันจะออกไปอยู่ข้างนอกหมดเลย พาไปดูคร่าวๆนะ ประเทศไทยแม่งร้อนยังก็ตกนรก นรกก็ไม่น่ากลัวแล้ว ถ้าคุณยังอยู่ได้ณเวลานี้ ถ้าคุณอยู่กลางแดดได้ตอนนี้นรกก็ไม่ได้น่ากลัว ก็จะเป็นเต็นท์ตัวใหญ่ นี่นะที่บอกไว้ครัวซองตัวใหญ่ อาพินัส ก็จะเป็นแบ่ง2ห้องนี่นะ กลางใครอยากรู้นะว่า เวลากลางวันเนี่ยมันร้อนไหมนะถ้าจะซื้อแนะนำให้มา ดีแคทล่อนบางใหญ่ตอนกลางวัน แล้วคุณจะรู้ว่าเต็นท์ที่คุณซื้อไปอ่ะมันระบายลมได้ดีไหม ในตอนกลางวันแต่ก็คงไม่มีใครหรอกที่แบบ จะไปบ้าไปกางเต็นท์ตากแดดใช่ไหมอย่างน้อยก็ต้องมีร่มเงาบ้างแต่ว่าในชีวิตจริงเราเลือกไม่ได้ไง บางที่นะขึ้นดอยมันก็ต้องไปอยู่บนภูเขามันก็ไม่ได้มีต้นไม้นะเขาหัวโล้นอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องมีโดนแดดบ้างแต่ก็ไม่มีใครหรอกที่มันจะไปอยู่ในเต็นท์ ในตอนกลางวันทั้งวันนะ มันอยู่ไม่ได้หรอก แต่ถ้าต้องอยู่อ่ะมันก็จะมีเต็นท์ที่แบบ ลมระบายดี อ่ะ มันต้องมีอะไรที่มันโฟลว์นะ ตัวนี้ก็ เหมือนเต็นท์นั่งกินข้าวนะ 6,000 บักห่าใหญ่ใหญ่โคตร โคตรใหญ่โคตรใหญ่ตัวนี้น่าจะมี3 เมตรอ่ะ ราคา 6,000 อ่ะ เนี่ย โหใหญ่มากตัวนี้ สำหรับนั่งเล่นได้10 คนอ่ะ ก็มีเต็นท์กระโจม เต็นท์กระโจมนี่แบบเต็นท์อินเดียแดงนะ สวยแต่โคตรร้อนเลย โอ้ยร้อน ก็เป็นว่าวันนี้นะ วันนี้ พาทุกคนมาดูคร่าวๆเท่านี้นะครับ ใครที่ สนใจอะไรนะ ก็ตามมาดูได้นะดีแคทล่อนเนี่ย เอาจริงๆก็ทุกสาขาแหละ อยู่จรัญก็มี จรัญก็อยู่ตรงแยกบางพลัดนะ อยู่ในโลตัส หรือจะเป็นบางใหญ่ก็อยู่ตรงข้ามกับ เซ็นทรัลเวสเกตนะ หรือจะเป็นบางนา โดยดีแคทล่อนบางนาก็มีใหญ่มาก หรือจะเป็นดีแคทล่อนพระราม2ก็มีนะ ก็ใหญ่เหมือนกัน ก็เอาเป็นว่าวันนี้ดูคร่าวๆแค่นี้นะครับทุกคน ไปแล้วครับผม